สวัสดีครับ เพื่อนผู้สนใจการเผาถ่านไม้ไผ่ทุกคนครับ วันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ ผมไปตัดไม้ไผ่มาจากอำเภอเกษตรวิสัย แล้วก็เอาเตาถังครึ่งที่ ผมทำขึ้นเนี่ยไป ส่งให้เพื่อนที่บ้านน้ำอ้อมนะครับอำเภอเกษตรวิสัยสองถัง สัปดาห์ก่อนเนี่ยผมเอาไปให้ท่านอาจารย์เก่งกล้านะครับ วันนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะ
สมถะนะ
แลกเปลี่ยน
ไม่ยาก
วิธีการเผาที่ผมได้เรียนรู้จากท่านอาจารย์กิติเลิศล้ำกับอาจารย์ปันนะครับปัณวิทย์เนี่ยนะครับ
เป็นตัวที่หายใจ
เตาถังครึ่งที่
สงบไม่สงบ
ผมทำเนี่ยก็จะมีสเปคเดียวกับที่ส่งไปให้ท่านอาจารย์เก่งกล้าแล้วก็สเปคเดียวกับ
ไปลองทำดูนะ
ที่ ส่งไปให้เพื่อนที่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับการเผาถ่านอันดับที่หนึ่งก็คือปลูกต้นไม้ผมไปปลูกแล้วถึงแม้ว่าไม้เหล่านี้ จะไม่ใช่ไม้ที่ผมปลูกแต่ว่าก็เป็นไม้ที่บ้านนะครับแล้วก็ไปเลือกตัดมา
ใจที่มีความสุขนะดูร่างกาย
ไผ่ที่เลือกเนี่ยเป็นไผ่ใช้ลำนะครับเป็นไผ่สร้างไผ่ทำไมถึงเลือกไผ่สร้างไผ่ก็เพราะว่าที่บ้านมีอ่ะ แถวอีสานมหาสารคามร้อยเอ็ดโดยเฉพาะอำเภอเกษตรวิสัยบ้านผมเนี่ย
ที่ทำให้มี
ลำใหญ่มากนะครับลำใหญ่มาก
ในขั้นสูงนะอัปปนาสมาธิ
เป็นไผ่สร้างไผ่ผมก็เลือกไผ่ตามอายุหมายความว่า
มีความสุขอยู่สองอันแล้ว
อาจารย์
สุขก่อนแล้ว
กิติท่านก็บอกว่าให้เลือกไผ่ที่มันแก่น่ะ
เริ่มต้นเราให้มีความสุข
มันมีเวลาสะสมคาร์บอนในตัวมันมากๆนะครับ
ที่ผ่านมา
ความจริงแล้วดูไม่ยากครับไม่ต้องไปกลัวว่าจะดูไม่เป็นไปยืนอยู่ที่ไอ้กอไม้ไผ่สักครู่ก็รู้แล้วครับ ดูกิ่งมันดูแขนงมันดูสีผิวมันอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับมันเหลืองละใกล้ตายละ
รู้ลม
<laughs> เหลืองใกล้ตายละ
ดูที่ตัวลม ให้ดูทั้งตัวนี่ตัวที่หายใจอยู่
เนี่ย ก็ตัดมาน่าจะอายุประมาณห้าปีแล้วครับไผ่ตรงเนี้ยส่วนใหญ่ที่ผมเลือกมา
ธรรมชาติ แป๊บเดียวก็สงบแล้ว
เป็นไผ่ใช้ลำ จากงานวิจัยแล้วก็เนื้อหาทฤษฎีเขาบอกว่าไผ่ที่จะเอามาทำถ่านไม้ไผ่ได้ดีก็คือไผ่ที่มันมีลิกนินสูง
อยู่เป็นครั้งสุดท้าย
มีความเหนียวมีความแกร่งมาก มีความทนต่อการหักอ่ะ เรียกแกร่งเอเหนียวอ่ะทนต่อการหัก นะครับแล้วก็ทนต่อการดัดงอคือตัวแกร่งนั่นน่ะก็คือมีลิกนินสูง แบบนั้นไผ่ที่ มีตัวเลขค่าเหล่านั้นสูงๆก็ได้แก่ ไผ่ลำมะลอก
สมัยก่อนโอ้เพ่งเอาเพ่งเอา
อะไรเงี้ยแต่ว่าไผ่ที่ขึ้นในอีสานเนี่ย ไผ่ลวกเนี่ยไผ่ลวกก็สูงเหมือนกันครับก็มีไผ่ลวกแต่ที่นี่แถว โรงทำงานที่เนี่ยลำมันเล็กมากเลย
ส่วนหนึ่ง
มันก็เหมาะสำหรับทำไอ้ถ่าน
ค่อยๆหัดแยก
ที่ไว้ในรถในตู้ในอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าลำใหญ่ๆแบบนี้ก็เอาจะไว้เป็นเครื่องประดับในกระติบข้าวที่ผมโชว์นะครับถ้าใครติดตาม
เจริญปัญญาร่วม
เผาออกมาแล้วมันก็จะมีขนาดเล็กลงประมาณสักหนึ่งส่วน
มันจะฟุ้งซ่านไม่มีแรง
ครึ่งหนึ่ง
ก็ถึงเวลา
มองเห็นครึ่งหนึ่งจริงๆแล้วมันลดลงหนึ่งส่วนสามเพราะว่ารูข้างในมันขยายขึ้นนะครับ
ให้ใจสบายใจมี ความสุขใจผ่อนคลาย
สรุปที่เลือกก็คือ
ผ่อนคลายปุ๊บก็เหมือนใจจะมีแรงใจมีแรงแล้วก็มาเดินปัญญาต่อ
ไผ่ใช้ลำ ถ้าเป็นไผ่กินหน่ออย่างเช่นไผ่ตรงลืมแล้งหรือไผ่กิมซุงเนี่ยตัวเลข
ต่อมาให้รู้ทันว่าจิตไหลไปอยู่ที่ลม
ค่า ค่า
ถ้ารู้แล้วจิตไหลไปอยู่ที่ลมจะดึงนะจะดึงคืน
ความ เหนียวหรือค่าความแกร่งทั้งหมดของมันเนี่ยมันจะลดลงไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยครับ
ถ้ารู้ว่าไหลไปที่ลมนะต่อไปค่อยๆคลายออกค่อยเกาะ
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นมันจะมีแป้งมีน้ำตาลเยอะ
ครับกราบนมัสการหลวงพ่อ
ไอ้ถ่านพวกนั้นก็
ผม
ถ่านที่ได้จากไม้ไผ่กิมซุงก็อาจจะเหมาะ
ทำรูปแบบตอน เช้าตอนเย็น
สำหรับทำอะไรบางอย่างอันนี้ก็ลองศึกษาวิจัยอยู่
ครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจิตมันไม่เป็นธรรมชาติครับ
ว่า รูพรุนของ
อืม แล้วก็
ถ่านไม้ไผ่แต่ละชนิดเป็นยังไง
อยาก ดูออก
นะครับ
ใหม่ๆเป็นยังไง
ประเด็นที่สอง
ต่อไปก็ค่อยๆคลาย
โคนไม้อย่างเช่นเนี่ยโคนไม้ครับเห็นไหมครับ
ใหม่ๆไม่ต้องฝืน ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น
โคนไม้มันเนี่ยมันแทบจะไม่มีรูเลยรูเล็กมาก
แต่อย่าไปให้มันง่ายตลอดชีวิตก็แล้วกัน
ดูที่ปุ๊บมันจะเห็นเป็นเซลล์แต่ว่าน้ำมันจะเยอะแป้งน้ำตาลเยอะ
แต่ ก็จะคลายเป็นบางครั้งครับแต่แต่เราก็
กำลังทดลองทดลองกันว่าไอ้ตรงโคนไม้เนี่ยรูพรุนมันมากกว่ากลางไม้แล้วปลายไม้เนี่ยรูพรุนมันเทียบกับกลางไม้กับโคนไม้เป็นอย่างไร
เราเรา แต่ รู้ แต่รู้ไม่รู้ มันตายไปแล้ว ถ้าใจรู้ว่ามันจะตายเผลอค่อยๆรอดู
เดี๋ยวค่อยๆรายงานไปนะครับแต่ที่ผ่านมา
ไม่ต้อง
ผมเผามาประมาณยี่สิบเตา
ใช้เวลาในการ
วันนี้จะเผาเตาที่ยี่สิบเอ็ด
ปฏิบัตินะปล่อยให้มันทำงานไปแล้วเราค่อยๆรู้เอา
กลางไม้ดีสุด นะครับปลายไม้บางไป
ถ้าความรู้สึกแบบเกิดแล้วก็ค่อยรู้เอา
กลางไม้จะแกร่ง
อย่าไปรอดูนะ
แล้วก็เนื้อแน่น
ถ้ารอดูเนี่ยจะไม่มีอะไรมันจะเพ่งอย่างเดียวเลยถ้ารอดู
นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะมีหลากหลาย
แต่ค่อยดู
แบบ ตอนที่เรามาตัดนะครับ
ดู มันจะเพ่ง อย่าไปเพ่งนะ
สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่า
สังเกตนะ แล้วความรู้สึกเกิดแล้วค่อยรู้เอา
เวลาเราตัด มานี่ไม้ไผ่เนี่ย
เกิดได้นะ
อย่าให้ไอ้ตรงเปลือกเนี่ยถูกถูกทำลายอย่างเงี้ยครับเสียหายเลยครับเนี่ยเนี่ย
รู้ตัวตลอดให้ดี
กราบนมัสการหลวงพ่อ
เพราะว่าตอนตัดมามันก็เกิดเนี่ยเนี่ย
เพิ่งจะมาครั้งแรก
เปลือกไม้เปลือกไม้ไผ่เนี่ยสำคัญตัวเปลือกเนี่ยมันจะไม่มี
ก็
รู
ฟังหลวงพ่อมาประมาณสองปีนะคะ
มันไม่มีเอ่อ หมายความว่ามันไม่มีรูน้ำอ่ะไม่มีปากใบไม่มีอะไรครับไม้ไผ่
แล้วก็ทราบว่าหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์
เวลาเราเผาไปเนี่ยน้ำมันจะออกตรงเนี้ยที่เราตัด
ครูบาอาจารย์วัดป่า โยมเองก็ศรัทธาเหมือนกัน
นะครับ เพราะฉะนั้นผิวของมันเนี่ยก็จะออกมาเป็นฐานแล้วผิวก็จะไม่
แล้วก็ความประทับใจที่หลวงพ่ออธิบายไว้ในซีดีจำไม่ได้ว่าแผ่นไหนที่หลวงพ่อพูดถึง
ไม่ดำหมายความว่าจับแล้วมือก็จะไม่ดำ แต่ถ้ามันถูกทำลายไปแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย
ลักษณะของเวทนาของฌานและอารมณ์ของฌานซึ่งก็ตรงใจของโยมมาก
น้ำมันจะออกตามนี้ แล้วตรงนี้ก็จะแห้ง พอแห้งปุ๊บ เป็นไงครับตรงนี้ก็จะไหม้ติดไฟก็จะเห็นเป็นรอยขาวๆเป็นขี้เถ้าไป
แล้วโยมก็ฟังอีกก็ปรากฏว่า ฟังไปฟังมาก็รู้สึกว่าเราจะต้องปฏิบัตินะคะโยมโยมเป็นคนขี้เกียจมาก
ก็มี สรุปก็คือมันก็จะเสียหาย ไม่ได้ถ่านสวยๆที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังอย่า
แต่ว่าก็จะทำวัดสวดมนต์เป็นประจำเช้าเย็น
อย่าไปตัดเปลือกไม้ไผ่ออก บ้านผมเรียกติวไม้ไผ่ให้ระวังติวไม้ไผ่ก็แล้วกัน
ทีนี้เนี่ยเมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยโยมก็เกิดปัญหาขึ้นสองประเด็นเจ้าค่ะ
นะครับ โดยสรุป
ก็คือว่ารู้สึกว่าตัวเองสับสนในการที่
ขั้นตอนที่หนึ่งที่ท่านอาจารย์กิตติท่านสอนเนี่ย ในกระบวนการเผานะครับก็คือ
จะนั่งปฏิบัติในรูปแบบ
การคัดแยกไม้การเลือกชนิดไม้
คือบางครั้งมันก็จะเห็นกระบวนการทำงานของจิตเป็นไปตามวิถีจิตที่เราได้ศึกษา
การตัดไม้ สำคัญสำคัญก็คือหนึ่ง
อืม
บางครั้งก็จะเป็นเหมือนเราจะนิ่งเองแล้วก็
เท่าที่ผมพบก็คือกลางไม้ จะดี และให้ฐานที่มันแกร่ง
ไป ยึดเอาอารมณ์ขณะที่เราเกิดขึ้นในอดีตอย่างเช่นความโกรธ
สภาพดีกว่าโคนไม้ กับปลายไม้
ความ
นะครับอันที่หนึ่ง
ดีใจ แล้วก็จำอารมณ์นั้นมาพิจารณาซึ่งไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิด
มันควรจะเป็นที่สองนะอันที่หนึ่งน่าจะเป็นไม้ที่
นี่ก็เป็นความสับสนของโยมนะคะ
มี ค่าความเหนียว ทนต่อการหักงอและทนต่อ
และอีกประเด็นที่อยากจะเรียนถามหลวงพ่อก็คือว่า
การแตก
โยมไม่เข้าใจที่หลวงพ่อพูดว่าแยกขันธ์ห้า
มากจะดีกว่า สรุปก็คือไผ่ใช้ลำดีกว่าอันที่สองก็อันที่เมื่อกี้
ในขณะที่โยมก็ทราบมาว่า
กลางไม้ดีกว่าอันที่สามครับ
จากตำรา บอกว่าการที่เราจะเข้าถึงวิปัสสนาได้เราต้องเข้าใจการแยก
ไม้แห้งไม่ดี ลองแล้ว ถ้ารอให้แห้งสนิทเลยไปเผาเนี่ย
อืม
ไม่ทราบว่าสองประเด็นนี้
บางที ตรงให้แล้วไหม้เสียหายเลย
ขันธ์ห้ากับรูปนามเนี้ย
เพราะฉะนั้น
ต่างกันยังไง
อันเดียวกัน
ไม้เปียกดิบเลยมากๆก็ไม่ดี
อันเดียวกันเลย
แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอความกรุณาจากหลวงพ่อก็คือว่า
เพราะว่ามันออกมาแล้วมันงอ มันงอมันคือมันเปลี่ยนรูป
โยมอยากจะทราบว่าจริตของโยมเนี่ย
งอ ไม้หมาด แต่อย่าหมาดเยอะ
กับสมาธิความสมาธิ
ผมเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือหนึ่งหรือสองหนึ่งสัปดาห์
มาที่
ก็โอเค
อย่างเคลื่อนไหวร่างกาย
แต่ถ้าเป็นกรณีไม้แก่อย่างเงี้ยผมเอามาแล้วผมเผาเลยก็ดี
ก็รู้สึกเห็นร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวเฉยๆนะ
ไม่มีปัญหา นะครับซึ่งวันนี้ผมได้มาผมก็จะเลือกเอาเฉพาะไม้ที่มัน
พอทุกคนรู้เราทั้งหลายแต่คนผู้รู้เฉย
มันจะตายแล้วอายุห้าปีแล้วเนี่ยเอาเข้าเตาเลย
เราดูความคิดที่เกิดสดๆร้อนๆในปัจจุบัน
นะครับน้ำหนักก็จะมีแต่ว่าก็ต้องเสียเวลาอบอบนานหน่อย
ไม่เข้าไปแทรกแซง ดูเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเราก็เป็นแค่คนดู
นะครับ ผมได้กี่ข้อเนี่ย
ค่อยๆ ใจเราเคลื่อนที่ได้อย่างนิ่งๆนะ
หนึ่ง ไม้ใช้ลำดีกว่าไม้กินหนอ
ไม่เข้าใจว่าโยมจะ
แต่ก็ไม่แน่นะ
จิตตัวเอง
ต้องไปดูค่าตัวเลขผมเคยโพสต์ครั้งหนึ่ง
โยมโยม
อันที่สอง
โยมอย่าไปกังวล
กลางไม้
ความรู้สึกเห็นร่างกายทำงานเรารู้สึกไปเรื่อยๆ
ให้ฐานที่แกร่ง กว่า อันที่สาม
อย่ารีบร้อนนะ ใจเย็นๆ พอเราเห็นร่างกายทำงานใจเราเป็นคนดูเรื่อยๆไม่แยกออกจาก
ไม้ ไม้สด หมาดดี ดีกว่าไม้แห้งไม่ดี
ความรู้สึกเราเกิดก็เห็นอยู่นะไม่ต้องเจตนาดู
นะครับ แล้วก็อันที่สี่ครับเราจะต้องตัดไม้แบบนี้นะครับ
ถ้าเจตนาดูไม่ใช่ของจริงนะ ถ้าภาวนาโยมเห็นที่หลวงพ่อสอนนะเออ
ผมเลือกไม้ขึ้นมา
ภาวนาจริงก็เห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะ
เนี่ย เวลาเราจะตัดไม้เนี่ย
แต่ว่าโยมปฏิบัติอย่างที่โยมเห็น
ไม้ที่เข้าเตาจะต้อง
แล้วเราเรียนปฏิบัติมา
มีรูทางออกของน้ำจำไว้นะครับ
รู้แล้ว แต่บางทีก็ตก
เพราะว่าผมลองแล้วมันระเบิดข้างใน
นะ เพราะว่า
เป็นไปตามที่อิวาซากิเขาบอก
เข้าใจสภาวะตัวนี้ไม่เป็น
นะครับ
ไม่รู้จักอารมณ์อนิจจัง
เวลาตัดเนี่ย ตัดแบบนี้ครับ
ไม่คิดว่าอารมณ์อนิจจังต้องตกไม่คิดว่า
อันนี้แลกเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ว่าถูกนะครับ
สมาธิเนี่ยมีอยู่ในจิตทุกดวง
ผมทำแบบนี้แล้วผมก็ทำแบบนี้อยู่ตอนนี้
โดยเป็นเอกคตาเจตสิกอย่าคิดมาก
อันนี้เปิดรูใช่ไหมครับมีรูน้ำออกตรงนี้ได้
สมาธิมีอยู่ในจิตทุกดวง
เลยข้อมาหน่อยนึงวัดมาสักประมาณ
น้ำอะไรรู้ไปหมดแล้วล่ะเพราะสมาธิเป็นเอกคตา
เนี่ย เลยมาสักหน่อยนึงสักนิ้วสองนิ้วตัดเลยครับ
แต่ที่ความผสม ทีนี้เราไม่ จิตเป็นเลย เพราะนั้นจิต มันจะดีว่ารูปนามมันเปลี่ยนไปเยอะ รูปนามแยกแล้วจิตตั้งมั่นสติ
เนี่ยครับ มันจะยาวจะสั้นไม่เป็นไรครับ
จิตที่ตั้ง
เวลาเวลาวางในเตาเดี๋ยวมันก็จะวางเป็นระเบียบจนได้ไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะต้องเท่ากัน
เนี่ยตำรามี
ปล้องสั้นปล้องยาวไม่เป็นไร
นะอ่าน
ถ้าตัดแบบนี้แล้วนะครับเวลาไปวางเนี่ยไอ้ตรงนี้
สร้าง
เวลา
ตั้งมั่น
เวลาเราอบไปเวลามันร้อนน้ำจะออกปลายนี้กับปลายนี้ครับ
เข้าสู่ เครื่องสังขาร
พอน้ำออกเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงนี้จะไหม้ก่อนถ้ามันอุณหภูมิสูงมากตรงนี้ก็จะไหม้ไม่เป็นไร
ถ้าไม่มีจิตตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นถ่านเราก็เอา
ที่เห็นนะเพ่งตาเห็นรูปก็คือ
อ่าลูกหมูตัดนี่ตัดนี่เราก็ได้ถ่านที่สวย
เพ่งได้สี่
โอเคไหมครับ
เพ่ง
แต่หลักสำคัญคืออย่าให้มีรู
ไม่ออกนอกเลยข้อสองเพ่งประสาท
ที่ถูกกัก
เพ่งประสาทตาก็เป็นสมถะ
พูดพูดใหม่ ต้องให้มันมีรูเปิด ของปล้องไม้ไผ่เสมอไม่งั้นและน้ำมันออกไม่ได้แรงดันคือไอ้ติวไม้ไผ่เปลือกไม้ใหม่มันไม่มีรูครับมันจะระเบิด
จิตได้ทั้งสี่
พอระเบิดปุ๊บเปลี่ยนรูปแล้วก็ทำให้ถ่านอื่นพังไว้ด้วย
ฟาดไปตรงนี้หมด
นะครับอันนี้ให้ระวัง ถ้าไม่อยากจะอยากจะเอาถ่านยาวๆต้องใช้สว่านเจาะ นะครับ
สติ
คือหมายความว่าถ้าอยากจะได้ยาวเลยสองปล้องครอบอย่างเงี้ย
นมัสการ
ท่านต้องใช้สว่านเจาะรู
หลวงพ่อขอกราบ
เจาะให้มันมีรูออกให้แก๊สออก
มีคำถามเริ่ม
แต่ว่าก็ต้องเผานานหน่อยเพราะว่าต้องให้น้ำมันออกตรงนี้
ใช้วิธีดูจิต
นะครับต้องให้น้ำมันไหลออกตรงนี้ด้วย
ของคน
แต่ก็มันมันมีแรงดันอะยังไงมันก็ออกไม่ต้องห่วงนะครับ
สติ
ผมก็ลองมาทั้งสองแบบเจาะสว่านก็ได้แต่ถ้าไม่เจาะ
เรามีสติ
ถ่านไม้ของท่านจะเปลี่ยนรูปมากเลย
จิตอยากพูดก็รู้ทัน
เปลี่ยนรูปมากโดยเฉพาะถ้าเป็นไม้สดนะครับ
พูดเรารู้ทันอย่างนี้นะ
อันนี้คือการคัดเลือกไม้ไม่รู้ได้กี่ข้อนะครับแลกเปลี่ยนไปเท่านี้
สิ่งนี้รักษาเครื่องมือที่เท้าที่ปาก
คลิปที่สองเดี๋ยวไปดูเรียงไม้กันนะครับตอนนี้ผมจะตัด
รักษา
ตัดไม้ก่อน
สติรู้
นะครับลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ใจมันอยากว่าเพราะเรารู้ทันนะเลยไม่ว่าแล้ว แต่